เฮ้ยมีข่าวดีจะบอกว่ะเกี่ยวกับช่อง DFD ใช่ไหมวะ sub ครบ500แล้ว Action Bunny จัดทำโดยเจมี่สไปเซอร์ให้เสียงภาษาไทยโดย DFD ฉันจะยิงรูดากไอ้หานี่เดี๋ยวนี้ นั่นเพื่อนมึงนะไอ้ง่างเอ้ยช่างหัวพ่อมันสิ มีคนจะมาถล่มช่อง DFD เราต้องจัดการมัน นายแน่ใจเหรอฉันว่างั้นนะ ช่อง DFD จะ600 sub แล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสิ่งที่กูจะทำก็คือกูจะฆ่ามึงไง ไม่ แล้วเราจะดูช่อง DFD ยังไงวะเนี่ยมึงทำอะไรของมึงวะ600 sub ยังไม่ถึงเว้ยบอกว่าถึงแล้วไงกูอยากแต่งงานกับมึง โอเคมึงพูดถูก สุดท้ายนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามกันมาจนถึง ตอนนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดซับแล้วก็กดเข้ามาดูกันในคลิปนี้ด้วยนะฮะต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะแล้วกดแชร์ให้เพื่อนๆดูเลยครับ อย่าลืมกด Subscribe ที่ปุ่มสีแดงๆด้านล่างคลิปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ